อีกหนึ่งพื้นที่นะครับในฝั่งอันดามันนะครับบรรยากาศการเลือกตั้งนอกเขตล่วงหน้านะครับเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดพังงา ก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกันนะครับประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งก็เชิญชวนผู้ลงทะเบียนไว้ออกมาใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยครับ บรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนะครับเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดพังงาณโรงเรียนเทศบาลบ้านท่าช้าง ตั้งแต่ช่วงเช้าก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง โดยบริเวณอาคารกีฬาคุณธรรมได้มีการจัดแบ่งหน่วยเลือกตั้ง นอกเขตออกเป็นจำนวน 4 หน่วยนะครับตามลำดับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อให้การใช้สิทธิ์เป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและเป็นระเบียบ ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนขอจำนวน 1,879 คน นอกจากนี้ครับที่บริเวณอาคารโรงอาหารยังได้จัดเป็นหน่วยเลือกตั้งสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนะครับมีผู้ลงทะเบียนมาใช้สิทธิ์จำนวน 34 คนครับ
นายปิ่นธเนศแก้วรุ่งฟ้าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดพังงาเปิดเผยว่าภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตและนอกเขตเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใสและไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติประชาชนให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดสะท้อนถึงความตื่นตัวทางการเมืองและการใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยขณะที่จากการสอบถามประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าต่างระบุว่าตั้งใจออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้าแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดแต่เห็นความสำคัญของการใช้เสียงของตนเองพร้อมเชิญชวนผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้ออกไปใช้สิทธิ์นะคะเพื่อร่วมกำหนดอนาคตของประเทศค่ะ
ในเช้าวันนี้นะครับก็มีคนมา ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับกันอย่างต่อเนื่องนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีพี่น้องอส พี่น้องรด.จิตอาสาแล้วก็ต้องทางลูกเสือนะครับที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนครับ